จากคนที่มันมีอารมณ์ทั้งวันมันไม่มีเลยมันมันเป็นไปได้ยังไงนะ
มันคิดแต่พี่ มันคิดแต่มันไม่ได้
คิดถึงผู้หญิงไหม
คิดแต่พี่ผมผู้ชายแต่ผมไม่ได้คือพี่เซ็กก็หาง่ายนึกออกปะฮะ
เออ เข้าใจ
ประเทศอะเซ็กก็หาง่ายคือเราไปซื้อกินก็ได้
อืม
นะฮะผมก็มีโทรศัพท์ที่ผมเรียกว่า Black Book เนี่ย
อืม
list ตึบเลย
คือ
เบอร์ผู้หญิงที่พร้อมจะสละชีพให้ผมอะ
อ่า
แต่ผมไม่ไม่ได้ไม่ได้ดิ้นรนอะผมอยากจะหาความสุขในแบบใหม่โดยที่การที่เหมือน คุยกับคนสักคนหนึ่งแล้วรู้จักเขาแล้วก็ ผมมีคนหนึ่งนะตอนเนี้ย
อืม
เออที่คุยคุยแล้วผมก็มีความสุขอะไรเงี้ยแล้วผมก็คิดว่ามันได้ความเชื่อใจอะไม่ใช่มาถึง
แต่แต่ว่าแต่ว่าไม่ได้เป็นคนที่สละชีพให้กับคุณ
สักวันเขาต้องสละแน่นอนนะพี่
เขาเป็นคนธรรมดาไม่ใช่ดารา
แน่นอนธรรมดาฮะ
แล้วแล้ว
คือเรื่องพวกนี้เป็นปัจจัยธรรมดานะ
แล้วคุณคุณมีมีมีไทม์ไลน์ไหม
ผมคิดว่าจุดที่เรามองว่าคนนี้แน่นอน
อืม
โอเคนะแล้วก็ทุกอย่างมันดีหมด คือเคยดูหนังใช่ไหมที่บอกว่าเริ่มจากการเป็นเพื่อนก่อนแล้ววันหนึ่งก็มารู้สึกชอบกันผมไม่อยากให้อารมณ์นั้นมันเกิดขึ้น
อืม เราหลอกตัวเองปะ
นึกออกไหมฮะ เอ่อถ้าผมหลอกตัวเองนี่ผมคงไม่ทำมาจะครึ่งปีแล้วพี่ผมไม่รู้ผมจะอั้นน้ำผมไว้ทำไมอะ
แล้วคุณใช้วิธีปลดปล่อยยังไงนิกกี้
ผมมีฝันเปียกสามรอบเป็นครึ่งปีอะ
มีความเก็บกดทางเพศไหมตอนเด็ก
ยังผมไม่มีเก็บอะพี่ผมกดอย่างเดียวเลย
ๆเออ
ผมกดตลอดอะจนผมตอนนี้ผมหยุดแล้วพี่
เออ